ทั้งเก่งทั้งสวยสมเป็นลูกสาวแอฟ-สงกรานต์ เผยนาทีน้องปีใหม่ร่วมปาร์ตี้บ้านเตชะณรงค์ โชว์พูดอังกฤษจนพ่อทึ่ง เสิร์ฟโมเมนต์สุดอบอุ่นของบ้านเตชะณรงค์มาให้แฟนๆได้ยิ้มตามกันอีกแล้ว สำหรับคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ คุณปู่แสนใจดีของลูกๆและหลานๆ กับภาพสุดอบอุ่น ล่าสุดที่คนในครอบครัวมารวมตัวกันในงานวันเกิดของภูผาเตชะณรงค์ รวมถึงน้องปีใหม่ก็ไปร่วมปาร์ตี้ฉลองวันเกิดคุณอาด้วย ซึ่งแน่นอนว่าวันเกิดภูผาก็ต้องมีหวานใจอย่างมิ้นท์ชาลิดาที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรียกว่าแค่ได้เห็นบรรยากาศก็รู้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขของทุกคนที่ได้มารวมตัวกันพร้อมหน้า ซึ่งงานนี้หลานๆทั้งน้องปีใหม่ น้องโคโม่ก็ได้ช่วยอาภูผาเป่าเทียนเค้กวันเกิดด้วย เด็กๆดูสนุกกันมาก โดยเฉพาะน้องปีใหม่ที่ตอนนี้โตขึ้นเยอะเลย แถมในคลิปยังเห็นว่าน้องปีใหม่พูดภาษาอังกฤษกับคนในบ้าน รวมถึงพูดกับพ่ออย่างสงกรานต์ด้วย สำเนียงก็คือเป๊ะมากแถมยังมีคลิปน่ารักน่ารักที่สงกรานต์อุ้มลูกสาว พ่อลูกเล่นกันด้วย กับโมเมนต์สุดอบอุ่นครั้งนี้